ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ น้องโพลูกชาคริต ช่วยคุณย่าป่วยเส้นเลือดสมองตีบ กลับมาพูดได้แล้ว ชาคริตแย้มนาม ขอบคุณลูกชาย มีส่วนช่วยให้คุณแม่ที่ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ อาการดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ ตอนนี้สามารถพูดได้ และกินข้าวเองได้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยขวัญใจของคนทั้งบ้านเลยจริงๆ สำหรับน้องโพ ลูกชายวัย แปด เดือน ของนักแสดงหนุ่มชาคริตแย้มนาม และภรรยาสาวแอน ภัททิรา ที่ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ มีแววเป็นพระเอกตามรอยคุณพ่อเลย แถมน้องโพยังเป็นยาดี ที่ทำให้คุณแม่สมรัก คุณแม่ของพระเอกหนุ่มที่ป่วยหนักด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ และลิ่มเลือดในหัวใจกลับมาอาการดีขึ้นได้ ราวกับปาฏิหาริย์ ล่าสุดที่หนุ่มชาคริตได้ควงสาวแอนอุ้มน้องโพ รับงานอีเวนต์แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรก ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นมากๆ จากที่ทำเอาเครียด เพราะต้องให้อาหารผ่านทางสายยาง พูดไม่ได้ แต่หลังจากพาลูกชายไปเยี่ยมสองเดือน ก็เห็นผลทันตาว่าแม่เคี้ยวอาหารเองได้ และพยายามพูด มีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ ตนต้องขอขอบคุณเขาที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ ทำให้คุณแม่อาการดีขึ้นมากๆ ส่วนเรื่องค่าตัวที่รับงานอีเวนต์ก็ไม่ได้สูงมาก สมเหตุสมผล นอกจากนี้ยังได้เปิดเผยถึงเรื่องการวางแผนไว้ในอนาคตให้กับลูกชายด้วยว่ามีการวางแผนการศึกษาให้เขาไว้แต่เนิ่นๆ โดยนำความผิดพลาดของตัวเองเป็นครู โดยวางแผนจะให้ลูกเรียนโรงเรียนไทยในชั้นประถม เพราะอยากให้ฝึกอ่านเขียนภาษาไทยได้คล่อง จะได้ไม่เหมือนตนเองที่เรียนโรงเรียนนานาชาติมาตั้งแต่เด็ก แล้วมีปัญหาในการอ่านภาษาไทย ไม่อยากให้ลูกต้องเจอแบบเดียวกับที่ตนเจอ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ